คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมอยู่กับเฮียเป็ดช่องแตกย้าบนะฮะ วันนี้เราอยู่กับกิเลนครับผมนะวันนี้ผมมาเล่นกิเลนนะฮะเล่นต่อจากกราวฮอกนะครับผมนะซึ่งเอากำไรเจ็ดพันมาเล่นเกมนี้ต่อ อ่ะเดี๋ยวจะมาปั่นเบ็ดเกมกิเลนกันก่อนดีกว่าสักสามสิบหมุนนะ นะฮะบอกเลยกิเลนรับจบนะฮะทุกงานครับ มาดีหรือเปล่าไม่รู้ผมว่าน่าจะมาดีอยู่นะกิเลนนะ มันจัดเต็มแผงเลยเมื่อกี้ กรอบทองเป็นสัญลักษณ์เดียวกันโอ วงเงินแถวหนึ่งนี่จบรู้เรื่องเลยนะ จริงต้องซื้อแหละ เกมเนี้ย ควรต้องซื้อ สามร้อยยี่สิบแล้วเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปซื้อช่วงมันเกลือๆดีกว่า ช่วงมันไหนมาดูมันกินกินเกลือๆนี่ เอ้ยเฮ้ยมันมีแววว่ะ มันมีแววแบบเข้าเองว่ะ มันมาสองตัวบ่อยมากผมว่าเดี๋ยวมันเข้าเองแน่เลยเนี่ย จากการคิดวิเคราะห์และแยกแยะของผมแล้วแบบคอวยนะครับผมนะก็ ทำให้รู้สึกว่า อืม ความเป็นไปได้ เศษหนึ่งส่วนสอง ที่มันจะเข้าฟรีเกมไม่มีครับ ซื้อ <laughs> แพร่มอะไรกูวะเนี่ย แพร่มไปเรื่อยจะพูดอะไรก็พูดไอ้เฮียเป็ดอะ <laughs> มีโคลกมันก็มีสาก ไม่หยุดนะเพลงนะ บอกเลยว่าติดหู ติดหูไม่รู้เป็นอะไร เอาทรงติงมาขัดก็ไม่หาย หมกคันจริงคันอยู่ข้างใน คันหูทีไรโดนถีบทุกที เฮ้อวายสองวายสองวายสองสวยสวยสวยดอกนี้สวยดอกนี้สวยเปรี้ยงไว้ดอกนี้โอ้พันเจ็ด <laughs> กำไรกำไรดอกนี้กำไรกำไรเลยกรี๊ดเลยดอกนี้ <laughs> โอ้ยสองพันหนึ่งโอ้ยกำไรแล้วโอ้ยมายาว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 เลยลูกเพี้ยลูกเพี้ยยาวยาวยาวกว่านี้ โอ้โหคูณยี่แปด อีกหนึ่งหมุนอีกหนึ่งหมุน อีกหนึ่งหมุนใจ เอาวะ เอาวะไม้นี้กำไรวะ ไม้นี้กำไรวะย้ำปะ ย้ำซื้อที่สองพันเลยครับผมนะผมย้ำซื้อที่สองพันเลยครับ เมื่อกี้ได้กำไรมาสองพันผมซื้อสองพันเลยครับ เหมือนเดิมว่ะกระโดดทีละสาม กระโดดทีที่สามก็เอาหน่อยเอาหน่อย คิวด้วยโอ้โหมาดิวายแถวสาม สวยงามดอกนี้โอ้ยกิเลนรับจบผมบอกแล้วผมบอกแล้วกิเลนรับจบยังไงก็รับจบกับกิเลนนะเนี่ยพวงเงินพวงเงินลงหนึ่งนี่คือวายสองแถวเลยนะ อุ้ย โอ้โห วายมาแถวสองกับแถวสี่แต่ไม่ได้ใช้อะไม่มีคิว โอ้ถ้าได้เมื่อกี้นะผมบอกเลยผมกรี๊ดแน่นอนนะครับดอกเมื่อกี้สวยๆเลยนะฮะ อันนี้เคต้องลงแถวสอง ไม่ลงว่ะ ไม้นี้จ่ายแน่นอน นี่ไงจ่ายจริงด้วย จ่ายเบากิ๊ดเลย เอาไว้อีกไม้หนึ่ง เฮ้ยอย่าเพิ่งเกลือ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  อย่าเพิ่งเกลือไอ้เพื่อนเอ๋ยอย่าเพิ่งเกลือ อย่าเพิ่งเกลือ โอเค พันสามว่าผมว่าอันนี้ผมเจ็บน้อยอันนี้ผมเจ็บน้อย เอาได้เพิ่มรอบอยู่โอเค โอ้ยได้เพิ่มรอบอยู่ว่ะ มันยังให้มันยังให้มันให้โอกาสหนึ่งรอบนะฮะหนึ่งรอบไปให้โอกาสหนึ่งรอบทำยังไง เกลือไปดิเกลือไปดิบอกให้โอกาสหนึ่งรอบก็เกลือไปดิ ซื้ออะผมซื้อย้ำที่เบ็ดสี่สิบแล้วกัน ผมซื้อย้ำเบ็ดสี่สิบแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โหไม่บวกคูณเลยอะบวกแต่รอบ โอ้ถ้าบวกรอบนี้คือต้องไหลยาวๆเลยเนี่ย โอ้มันกระโดดทีละหนึ่งนี่ผมเหนื่อยนะเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับถ้าโดนอย่างนี้ โดนงี้โดนเกลือแน่นอนนะมันต้องไหลภายในหน้าเดียวต้องไหลประมาณ สามถึงสี่ รอบอะนะเพื่อช่วยให้การกระโดดมันไปได้ไกลขึ้น อ่าเพื่อช่วยช่วยให้รอบมันมาได้เยอะขึ้นเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ต้องต่อรอบเลยนะจริงๆต้องต่อรอบเลยนะ รอบนึงนี่ไปเยอะๆได้นี่คือแบบเอออย่างน้อยบวกคูณมาให้เราได้ ถ้าต่อรอบแล้วมันไม่ไม่จ่ายเลยนี่คือ เกลือนะ เนี่ยเลขสิบลงแถวสามเนี่ยผมรู้เรื่องเลย โอ้โหไม่มา แต่ได้ Y ว่ะผมก็ได้สิบต่อดีอย่างเงี้ยโอ้ยสวยสวยได้ A ด้วยโอเค ต่อไปอะไรเอ้ยได้พวงเงินอยู่ขอ K ลงช่องหนึ่ง เจ หนึ่งก็ได้โอเค เจ หนึ่งหรือว่าสิบแถวสามก็ยังดี เอาได้ถุงเงินว่ะเอ้ยโอ้ยไม้นี้กำไรไม้นี้กำไรแล้วกำไรแล้วเอ้ยสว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 ย เออนี่นี่เป็นไงขนาดแบบคูณหนึ่งเนี่ยโหแบบดวงอะดวงเฮียต้องมาขนาดไหนวันเนี้ย โหดวงเฮียมันได้จริงว่ะตอนเนี้ย ตอนนี้โหดวงเฮียมันเอาว่ะเฮ้ย เฮ้ยนี่ฮะโอ้โหบวกรอบไปอีกดิโอ้นี่ขนาดแบบกระโดดทีละหนึ่งนะเนี่ย ถ้ากระโดดทีละคูณสามนี่ไม่อยากจะนึกสภาพ สิบเค มาแน่ๆแบบแน่นๆนะฮะ นี่ไงสุดยอดบอกแล้วกิเลนรับจบ กิเลนนี่ลูกรักเลยตอนเนี้ย นะฮะลูกรักเลยอ่ะแบบโอ้โหรักที่สุดรักที่สุดในโลกอะครับ รักแบบสุดๆอ่ะขอโซเอลงแถวหนึ่งจะสุดกว่านี้อีก มันไม่ลงอะ ถ้ามันลงมันสุดมากเลยนะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าสุดแล้วนะท่านผู้ชมผมซื้อ สามพัน ได้กำไรมา สามพัน เนี่ย ผมมีทุนได้ เจ็ดพัน กว่าเองมั้งตอนมา เจ็ดพันเก้าร้อย ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้ขึ้นไปหมื่นหนึ่งละ สิบเอ็ดเค อ่ะ โอเคไม่เป็นไรกำไรแล้ว <laughs> กำไรแล้วกำไรแล้ว สวยอยู่โอเคครับผมนะโอ้โหเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ โอ้โห ไปถอนกันดีกว่า <laughs> สำหรับใครอยากตามนะครับผมนะกิเลนนะกิเลนก็กำลังมาดีเหมือนกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมนะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะก็สวัสดีครับ
Make it clap.